สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องพระสวยพระเก่าใน อี พี ที่เก้านะคะ วันนี้ก็จัดมาให้พี่ๆชม ยี่สิบห้า รายการเลยนะคะ ห้าร้อย บาททุกรายการเลยนะคะ ส่งฟรีส่งด่วนทุกองค์ทุกรายการเลยนะคะพี่ๆมีบริการเก็บปลายทางหรือว่าพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนนะคะ ก็โอนกันเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอวันที่ห้านะคะ เป็นวันอังคารนะคะ ลงให้พี่ๆรับชม เก้าโมงเช้านะคะ หรือว่า สามโมงตรงนะคะ พี่ๆนะ ว่างก็เข้ามารับชมกันนะคะ ไม่ว่างก็ค่อยมาดูย้อนหลังกันได้นะคะ ก็จัดพระบ้านๆพระสวยๆมาแบ่งปันในราคาองค์ละ ห้าร้อย บาทเลยนะคะ จะส่งเป็นขนส่งไปรษณีย์ไทยแบบ อี เอ็ม เอส นะคะพี่ๆค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ หากสนใจนะคะ แอดไลน์ด้วย คิว อาร์ Code หรือจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หก สอง แปด สอง ก็ได้นะคะ ช่องพระสวยพระเก่ายินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเป็น อี พี ที่เก้าแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ทุกคลิปทุกวิดีโอแล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้มาลงให้รับชม เก้าโมงเช้านะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวพาพี่ๆไปรับชมรายการแรกกันเลยนะคะ ไปกันที่รายการที่หนึ่งเลยนะคะ พี่ขาไม่ทราบว่าคืออะไรนะ มีเหมือนมีลูกๆอยู่ข้างในด้วยนะ พี่ๆเขย่าแล้วมันมีเสียงนะพี่ๆนะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ อยากชมรูปภาพรายการไหนแอดไลน์ได้นะคะ แอดไลน์แจ้งหมายเลข อี พี แจ้งหมายเลขรายการนะคะสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เก้านะคะ รายการที่กำลังรับชมอยู่เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สองนะคะ รายการที่สองเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะพี่ๆห้าร้อยบาททุกองค์ทุกรายการนะคะ แอดไลน์มาชมภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ ฝากกดติดตามช่องพระสวยพระเก่าด้วยนะคะ ว่างก็เข้ามารับชมกันนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้เป็นรายการที่สองนะคะ เตรียมตลับให้พร้อมใช้งานเลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่สามนะคะ เป็นน่าจะเป็นหนุมานนะพี่ๆรายการที่สามนะคะ น่าจะเป็นหนุมานนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะพี่ๆนะ รายการที่สามนะคะ ไปกันต่อรายการที่สี่นะคะ ไม่ทราบว่าเป็นภาพถ่ายหลวงพ่ออะไรนะคะ เลี่ยมตลับมาแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆด้านหลังเป็นตะกรุดแบบนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่สี่นะคะ เป็นรายการที่สี่นะคะ จำหมายเลขรายการจำหมายเลข อี พี กันให้ถูกต้องด้วยนะ ไปต่อกันที่รายการที่ห้าเป็นพระปิตานะคะ รายการที่ห้าเป็นพระปิตาองค์นี้เลยนะคะพี่ๆห้าร้อยบาททุกองค์ทุกรายการส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ จะส่งให้เป็นขนส่งไปรษณีย์ไทยแบบ อี เอ็ม เอส กันเลยนะพี่นะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ห้านะ เป็นพระปิดตานะคะ ไปกันต่อรายการที่หกนะคะ เป็นแหวนนะคะพี่ๆนี่นะคะพี่ๆจ๋า รายการที่หกนะคะ เป็นแหวนนะพี่ๆนะ นี่นะคะ ก็ใส่พี่ๆเอาไปใส่นิ้วไหนก็ได้นะ แต่ว่าหนูใส่นิ้วแล้วมันหลวมนะพี่ สวยมากๆเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเอาไปใส่นิ้วไหนก็ได้นะ พี่ๆน่าจะใส่ได้นะพี่ๆผู้ชาย เป็นแหวน สิบแปด เค นะคะพี่ๆ เป็นแหวน สิบแปด เค นะคะ นี่ตัวหนังสืออยู่ตรงนี้นะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่หกนะ ไปต่อกันที่รายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆ ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปกันต่อรายการที่แปดนะคะพี่ๆ เมื่อกี้หนูให้ดูรายการที่เจ็ดหรือยังอ่ะไปกันต่อรายการที่เจ็ดแล้วกันนะคะพี่คะรายการที่เจ็ดนะเป็นองค์นี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะไม่แน่ใจว่าหลวงพ่ออะไรนะพี่ๆนะ เป็นรายการที่เจ็ดนะคะเก่าๆเลยนะคะ แอดไลน์ชมภาพเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ ประมาณนี้เลยนะคะรายการที่เจ็ดนะไปกันต่อรายการที่แปดนะคะรายการที่แปดก็จะเป็นรายการนี้เลยนะพี่ๆไม่รู้คืออะไรนะคะพี่ขานี่เป็นลูกๆกลมๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่นะคะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋า ถ้าชอบถ้าถูกใจเป็นรายการที่แปดนะคะฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะพี่ๆสะท้อนหน่อยต้องขออภัยด้วยนะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่เก้านะคะเป็นเจ้าสัวนะคะ รายการที่เก้าเป็นเจ้าสัวนะคะพี่ๆขา ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่เก้านะเจ้าสัวนะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะพี่ๆขาประมาณนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่สิบนะ นี่นะคะพี่ๆขาประมาณนี้เลยนะ ห้าร้อยบาททุกรายการนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเข็มโกนะคะพี่ๆจ๋าเลี่ยมตลับสีทองพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆอยากชมรูปภาพรายการไหนเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้เลยนะพี่ๆจ๋าจะส่งพัสดุให้วันนี้นะคะ อ่าคลิปวิดีโอวันนี้เป็นคลิปวิดีโอวันที่ห้า ห้าอังคารนะคะพี่ๆจ๋าไปกันต่อรายการที่สิบสองนะคะรายการที่สิบสองเป็นอันนี้เลยนะคะ ไม่รู้คืออะไรนะพี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เก่าๆแบบนี้เลยนะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่สิบสองนะคะพี่ๆเป็นรายการที่สิบสองนะจ๊ะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะจ๊ะ รายการที่สิบสามเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยเลี่ยมตลับแบบนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ เป็นรายการที่สิบสามนะ เป็นรายการที่สิบสามนะจ๊ะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆก็ประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่นะคะพี่จ๋าหนูไม่ทราบชื่อพระทั้งหมดนะคะรบกวนพี่ๆจำเป็นหมายเลข อี พี หมายเลขรายการมานะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบห้าอันนี้น่าจะเป็นตะกรุดหรือเปล่าพี่ๆมันเหมือนเป็นผ้ามาพันๆกันไว้นะแข็งมากๆเลยเขาน่าจะเรียกกันว่าตะกรุดนะพี่ๆนะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าอยากชมภาพเพิ่มเติมแอดไลน์ได้นะจ๊ะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่สิบห้านะ ไปกันต่อรายการที่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญ ไม่แน่ใจว่าใช่เหรียญอาแปะลงสีไหมนะพี่ๆ นี่นะคะพี่จ๋า ท่านอาจารย์โง่อะไรโง่กิมโคยอะไรสักอย่าง <laughs> คือหลวงพ่ออะไรไม่แน่ใจนะพี่ๆนะ เนี่ยนะมีชื่ออยู่ข้างบนโง่เหรอโง่กิม อะไรก็ไม่รู้นะพี่ๆนะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะพี่จ๋าเป็นรายการที่สิบหกนะคะ เป็นรายการที่สิบหกนะ ไปกันต่อรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระปิดตานะคะพี่ๆ จัดมาให้พี่ๆชมแค่ให้อ่าแค่ยี่สิบห้ารายการเท่านั้นนะคะพี่จ๋า ใครไว้ก็ได้ปิดได้บูชานะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจเป็นรายการที่สิบเจ็ดเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ฝากกดติดตามช่องพระสวยพระเก่าด้วยนะพี่ๆนะ วันนี้ก็มาลงให้รับชมเก้าโมงเช้าเลยนะคะ ไปกันต่อรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดเป็นรายการนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า องค์เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะพี่จ๋าเป็นรายการที่สิบแปดนะ เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ว่างก็เข้ามารับชมนะจ๊ะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้าเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ รายการที่สิบเก้านะ ถ้าชอบถ้าถูกใจติดต่อมาได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้านะ ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเป็นตะกรุดนะจ๊ะพี่ๆเดี๋ยวหนูวัดให้นะว่าประมาณกี่เซน วัดเป็นเซนนะพี่ๆประมาณสิบนะคะพี่จ๋าสิบครึ่งนะ เกือบสิบครึ่งนะพี่ๆเซนนะพี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะ แอดไลน์ชมภาพเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ อยากชมภาพตรงไหนแอดไลน์ถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปภาพให้ชมนะ เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นรูปหล่อพ่อเที่ยงนะคะพี่ๆอาจารย์เที่ยงนะจ๊ะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะจ๊ะพี่พี่จ๋าเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะ ใครมีไลน์แอดไลน์มาชมภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะพระบ้านๆเลยนะคะ จัดมาแบ่งปันให้รับชมยี่สิบห้ารายการเท่านั้นนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบสองค่ะ หนึ่งแปดแปดเก้า ไม่รู้เหรียญหลวงพ่ออะไรนะพี่ๆเป็นเหรียญหล่อนะไม่ทราบนะคะว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะคะ เป็นเหมือนภาษาอังกฤษเลยพี่ๆหลวงพ่ออะไรเนี่ย ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะพี่นะเป็นภาษาอังกฤษ <laughs> ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบสาม ปิดตานะคะ เหมือนงั่งเลยนะพี่นะเหมือนทรงเหมือนงั่งเลยแต่ว่าเขาปิดตา นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะรายการที่ยี่สิบสามนะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะแอดไลน์มาชมภาพเติมอ่าภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะจ๊ะ ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะเป็นพระสมเด็จนะพี่ๆรายการที่ยี่สิบสี่เป็นพระสมเด็จนะจ๊ะ เลี่ยมตลับแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ถ้าชอบถ้าถูกใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็รายการสุดท้ายเป็นรายการที่อ่ายี่สิบห้านะพี่ เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นเหมือนหนุมานนะพี่นะ ไม่รู้แกะด้วยอะไรนะพี่พี่น่าจะกะลาหรือเปล่า นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะพี่พี่นะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ ถ้าชอบสะสมหรือชอบบูชาปิดไว้เก็บไว้นะพี่นี้รายการนี้เลยนะคะห้าร้อยบาททุกรายการนะคะ ส่งฟรีทุกรายการนะคะ ทักเข้ามาโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามกันก่อนได้นะจ๊ะพี่พี่จ๋า ส่งเป็นขนส่งไปรษณีย์ไทยให้แบบ อี เอ็ม เอส นะคะ ช่องทางการติดต่อหากสนใจแอดไลน์ด้วย คิว อาร์ Code หรือจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หก สอง แปด สอง ก็ได้นะคะ ฝากกดติดตามช่องพระสวยพระเก่าด้วยนะคะ ไม่สะดวกกดแชร์กดถูกใจคลิปวิดีโอให้ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะพี่จ๋าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ